โอ้โห โอ้โห อัดแล้วส่งด้วยนะอัดแล้วส่งด้วยนะ
อัดยังพี่
เปล่า
ลง YouTube ไม่ได้อีกครับ
เออ จบ เฮ้ยผมยิงโปรได้ว่ะ เรียบร้อยไปหนึ่งตัวซะ เฮ้ยโดนเออ เป็นไงผมแม่นไม่แม่นผมยิงโปรได้ อย่าเสียหนุ่ยผมรู้
เปล่าไอเรนโดนแบน
โอ้โหเหี้ยโปรอีกแล้วไอ้สัส เออพี่อ้อนถ้าผมโดนแบนแทนนี่ทำไงเนี่ย ก็ดูพี่ ว้ายพี่หนุ่ยจะเข้ามาทำอะไรครับ เฮ้ยพี่เคเหี้ยขึ้นมาโดนพิษไอ้สัตว์
จัดได้แม่งกลางตู้รอ
ลงเทียบเลย ตัวแม่งเลยกูล็อก แม่งโปรไอ้เหี้ย เฮ้ยใจเย็นพี่เคใจเย็นไอ้เหี้ย ยิงตัวหลังอยู่สันดาน โอ้ยแม่โปร จะร้องไห้เอา เรียบร้อย